สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับเดี๋ยวลอง ดูกันเลย ตัวแรกครับก็คือเจ้า crocodile ครับ crocodile จระเข้ เป็นจระเข้น้ำเค็มตัวละ100 บาทซื้อที่ตลาดนัดสนามหลวง2อันนี้ก็100 บาทเหมือนกันนะครับเป็นเจ้าไดโนเสาร์ คอยาวนะครับสายพันธุ์กินพืช แต่ผมก็จำชื่อสายพันธุ์ภาษาอังกฤษมันไม่ได้นะใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปดูตัวไหนดีนี่ดูช้าง นี่ช้างอโยกหัวได้ด้วยยังไง อ๋อ แบตเตอรี่อ่อนครับร้องอ่ะโซ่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 กี่อันนั้นอันนั้นอันนั้น นี่ โอเคพักไว้ก่อน มาดูช้างตัวนี้แทนดีกว่า ช้างเหมือนกันแต่ความสามารถอาจจะน้อยกว่า ก็เป็นประมาณนี้ ก็จะเดินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพ่อช้างนะครับ เป็นพ่อช้าง นี่อันนี้ก็ นี่ไทรเซราทอปส์นะครับ ไดโนเสาร์กินพืชอีกหนึ่งตัว นี่แล้วเราก็มีเจ้าตัวนี้ด้วย เจ้าทีเร็กไทแรนโนซอรัส โอเควันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย